ขอความคิดเห็นคนละหนึ่งความเห็นเหมือนศาลพระภูมิหรือมาให้กำลังใจกันคะ <laughs> ก็ไม่แปลกนะไปไหนมีแต่คนยกมือหวัดดีหรือว่าอะไรอย่างนี้รู้สึกหลังๆนี่เหมือนตัวเองเหมือนศาลพระภูมิเคลื่อนที่เข้าไปทุกทีแล้ว น่าจะเป็นแบบฟอร์มใหม่นะ เด่นเป็นสง่าเลยนี่ทำอะไรกันน่ะ ซีฟู้ดทะเลเผา บาทหนึ่ง ตายแล้วอยากกิน อยากกินจังเลยขอบคุณนะคะสำหรับไมโครโฟน
ครับเอ้ยเฉียวไปเฉียวมาเนาะ อ่ะ
อ่าพี่น้องดูนะครับ จริงๆแล้วเป็นน้องชายผมนะฮะที่แกที่แกทำบุญแบบนี้แกอยากเป็นเพศหญิงนะฮะ แกจึงทำโรงทานแบบนี้นะครับแต่ถูกหมายนะครับ ถ้าไม่ถามหัวอกคนที่อยากเป็นผู้หญิงอ่ะ คือเราจะคิดเลยว่าเราควรจะสร้างบุญชาตินี้ไว้ชาติหน้าเกิดมาจะได้ผู้หญิงเต็มตัวนะครับ มันเป็นจุดหนึ่งที่การเป็นมนุษย์แต่ในจิตใจนั้นอยากเป็นผู้หญิงนะครับการสร้างบุญสร้างกุศลครั้งนี้หรือหลายครั้งเป็นเวลา สี่ห้า ปีที่ผ่านมา เขาเรียกว่าทำไว้ชาติหน้าเกิดมาจะเป็นนางงามจักรยานเออไม่
งามกับจักรวาล
นางงามจักรวาล อ้าวพูดผิดนะครับ ก็นี่ฮะเอาตบมือเป็นกำลังใจ เพจกระเทยแม่ลูกอ่อนนะครับห้าปีเต็มที่เราทำมานะครับ ไม่ว่าคนยากคนจนคนตกงานคนแรงแค้นคนไร้ที่พึ่งแม้กระทั่งม็อบเราจึงบอกเลยว่าโรงทานนี้ไม่มีคำว่าควายแดงสลิมหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ เราคือคนไทยทุกคนถ้าเห็นโรงทานนี้ทานได้หมด เราเป็นห่วงที่สุดก็คือท่านทานอิ่มแล้วกลับไปชวนแม่บ้านลูกเพื่อนข้างบ้านมารับไปทานนะครับเราต้องการให้ทุกคนอิ่ม แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกันนะครับไม่ต้องอายเราคือคนไทยด้วยกันนะครับ นี่คือเหตุผล ที่ผมอดกั้นที่น้องสาวผม ถูกหมายนะครับ มันไม่เหมาะสมนะครับ ก็ให้ท่านพิจารณาอีกครั้งว่าถ้าเจอโรงทานนี้อยู่ที่ใดก็แล้วแต่ ให้ท่านคิดว่านี้คือคนไทย ที่ตัวน้องสาวผมมีใจอยากเป็นสาวแต่ร่างกายเป็นชายเขาจึงทำโรงทานในลักษณะนี้ ก็ควรจะออกหมายควรคิดพิจารณาให้มีความ ยุติธรรมนะครับ โปรดเห็นใจเขาด้วย แทนที่เขาจะติดต่อยังวัดนั้นกลุ่มนั้นคนยากจนหมู่นั้นเขตนั้นจะไปแจกสุดท้ายต้องมาแจกหน้าสอนอดินแดงเพราะหมายเรียกไงครับ เพราะเราจะทำทุกวันนะครับ ไม่มีม็อบเราก็ไปลงทานต่างๆนานาคนยากคนจนดูสิครับแม้กระทั่งเสื้อเหลืองที่พี่น้องประชาชนคนไทยแบ่งสี เราก็แจกนะครับ เราไม่เกี่ยงเลยว่าจะเป็นคนชาติใดดูฮะเจ้าหน้าที่ก็มีนะฮะเห็นไหมครับ เราไม่เกี่ยงนะครับว่าจะต้องเป็นสลิมเสื้อเหลืองควายแดงไม่ใช่หรอกครับเรายืนหยัดตรงที่การเป็นมนุษย์ ในเมื่อโอกาสเกิดมาหนึ่งชีวิตแล้วอยากเป็นหญิงสวยแต่เป็นไม่ได้กลายเป็นขวานแข็งอยู่แบบนี้จำเป็นต้องสร้างบุญสร้างกุศลให้มากนะครับท่านอย่าออกหมายแบบสุ่มเดช อย่าออกหมายแบบเลีย นาย นายตัวเองจนเกินไปนะครับมันไม่ยุติธรรมกับบุคคลที่มีใจปรารถนาดีรักทุกคนเป็นพี่น้อง ร่วมโลกหรือร่วมประเทศชาติเดียวกันนะครับขอบพระคุณมากครับก็ขอให้น้องชาติหน้าเกิดมาเป็นผู้หญิงที่หุ่นดีนะครับอย่าให้ท้วมขนาดนี้นะครับ อ้าวโอ้ยหัวนมขนก็ออกมาอีกเนาะ เอาเขาเรียกหมอยนมครับอ่าลูกๆจะฟังนะครับเออลุงพูดหยาบไปนิดนึง ขอบคุณมากครับ
สรุปเจ๊เล็กเลื่อนครับ มีนัดสอบครั้งต่อไปครับ
อนาจารนะเมื่อกี้แม่
ถ้าอย่างนั้นเราจะส่งท้ายสักเพลงเนาะ
ที่สอนอครับ
เดี๋ยวไปไปธุรกิจต่อใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวทิ้งท้ายสักหนึ่งเพลงเนาะ ทะลุแก๊ส
ที่เนี่ยมันกว่าตาลิบันหนึ่งนะจะบอกว่า
หมายเรียกไม่มีข้อมูลครับเลื่อนก่อนครับ
อ่ะ เคลิ้มเคลิ้มนะครับให้กำลังใจประเทศแม่ลูกแก่ <laughs> แม่ลูกแม่ลูกดก เดินเดินเดินทะลุแก๊ส ไม่กลัวแดดแต่ขาติดดิน
ตะโกนออกไปให้ฟ้าได้ยิน
ตัวแม่เต้นแล้วครับ
พระพรหมพระอินทร์เฮ้ยปล่อยเพื่อนเรา
ประยุ
ประยุทธ์ต้องลาออกไป ให้แก้ไข รัฐธรรมนูญ ให้ปฏิรูปสิ่งปฏิกูล ได้ยินไหมคุณเฮ้ยปล่อยเพื่อนเรา เดินเดินเดินทะลุแก๊ส
ไม่กลัวแดดแต่ขา
ติดดิน ตะโกนออกไปให้ฟ้าได้ยิน พระพรหมพระอินทร์ให้ปล่อยเพื่อนเรา ตอกย้ำสามข้อจุดยืนมาทวงคืนอำนาจราษฎร ประชาชนกำลังเดือดร้อน ไปพระนครเฮ้ยปล่อยเพื่อนเรา
อันนี้ไม่ถูก
ไปเหลี่ยมทองคำโอ้ยปล่อยเพื่อนเรา
สามเหลี่ยมดินแดงไหม ตอกย้ำ
สามข้อจุดยืนมาทวงคืนอำนาจราษฎร ประชาชนกำลังเดือดร้อนไปพระนครเฮ้ยปล่อยเพื่อนเรา เดินเดินเดินทะลุแก๊ส
ไม่กลัวแดด
แต่ขาติดดิน ชิ่งมอเตอร์ไซค์
ได้ยิน พระพรหมพระอินทร์
เฮ้ยปล่อยเพื่อนเรา เดินเดินเดินทะลุแก๊ส ไม่กลัวแดดแต่ขาติดดิน ตะโกนออกไปให้ฟ้าได้ยินพระพรหมพระอินทร์ให้ปล่อยเพื่อนเรา
เดินเดินเดินทะลุแก๊ส ยืนยืนยืนทะลุแก๊ส สิ่งมอเตอร์ไซค์ทะลุแก๊ส พระพรหมพระอินทร์
เฮ้ยปล่อยเพื่อนเรา นางฟ้าตอแหลเฮ้ยปล่อยเพื่อนเรา ไอสัตว์นรกเฮ้ยปล่อยเพื่อนเรา
เนาะ
ครับ